แล้วนักเรียนน้ำที่เรากลั่นออกมาลองชิมดู ไอ้นักเรียนชิมได้ จะได้รู้ว่าจืดหรือเค็ม นักเรียนเริ่มอะไรแล้ว เกลือเริ่มปรากฏแล้วนะ เกลือเริ่มปรากฏให้เราเห็นแล้วนักเรียนดูเกลือเริ่มแสดงออกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนพอแห้งอย่างนี้นะคะนักเรียนดู ถ้าเราปล่อยให้แห้งเกินอาจจะทำให้หลอดแก้วแตกได้นะคะ เวลาเอาออกนักเรียนต้องเอาอะไรออกมาก่อน เอาสายยางขึ้นมาก่อนนะคะถ้าเราไม่เอาขึ้นมาก่อนเป็นไง น้ำเป็นไงนักเรียนถ้าเราไม่เอาสายยางขึ้นมาก่อนน้ำจะกลับมาอยู่นี่นะคะแล้วนักเรียนทีนี้ถึงจะดับตะเกียงนะคะเอาดับตะเกียงได้ ดับตะเกียงนะคะนักเรียน ดับเลยนะคะ ดึงตะเกียงออกมาดับเลยนะคะ เอาแล้วทีนี้จุกยางนักเรียนอย่าดึงออกตรงๆนะคะนักเรียนบิด นะคะให้ขยับซ้ายขวา ลองดึงดูประภาพ ขยับ ขยับซ้ายขวาออกมานะคะ จับอย่างนี้นักเรียน เราใช้อันนี้จับเอาไว้นะคะนักเรียนแล้วบิดซ้ายขวาก็จะออกมาได้นะคะ จากนั้นเราก็ไหนที่วางหลอด นะคะ นักเรียนเราอย่าใช้มือจับนะมันร้อน เราใช้ที่จับหลอดแล้วก็วางอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถที่จะแยกอะไรออกมาได้แล้ว แยก น้ำออกจากเกลืออันนี้นักเรียนลองชิมดูเพราะฉะนั้นอันนี้น้ำที่เราแยกได้ก็จะเป็นน้ำ น้ำบริสุทธิ์นะคะนักเรียนลองชิมดู ชิมดูเค็มไหม จืดนะไม่เค็มเอาลองชิมดู แตะดูได้ นะคะ แตะดูนักเรียนแตะดูไม่ นักเรียนอย่า <laughs> เป็นไง จืดจืดแล้วนะเพราะว่าอะไรเกลือถูกแยกออกมาแล้วนะคะยังกลุ่มไหนยังไม่เสร็จอีก นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าก่อนทดลองจะเค็มอยู่นะคะนักเรียนดูจากอันนี้นะคะนักเรียนยกมาดู นักเรียนดูจะเห็นว่าถ้าเราขืนต้มต่อไปอีกนักเรียนเกลือนี้เป็นไงคะเราก็จะสามารถที่จะแยกออกมาได้นะคะนักเรียนดู เราก็สามารถที่จะแยกเกลือเป็นไงคะก็แสดงตัวออกมาแล้วนะคะ แต่อย่าต้มให้จนแห้งเกินนะคะขนาดนี้ก็พอแล้วนะคะขนาดนี้ก็พอนักเรียนไม่เป็นไรไม่อันตรายนะคะน้ำการกลั่นอันนี้ไม่อันตราย นะคะ ทำให้เกิดอะไรเกิดการควบแน่นนั่นเองนะคะที่จะออกมาได้นะคะ ตอนนี้เสร็จหมดทุกกลุ่มหรือยัง เสร็จหมดทุกกลุ่มเดี๋ยวรายงานผลนะ เป็นไงนักเรียนรายงานผลว่าในหลอดทดลอง หลอดใหญ่เป็นไง มีอะไรอยู่หลอดเล็กเป็นไง มี น้ำอยู่ น้ำนี้จะเป็นไง ก็จะจืดนะคะเอาเสร็จทุกกลุ่มหรือยัง เอารายงานผลเลยนะกลุ่มที่เอาประภาพรายงานเลยนะคะ เอานักเรียนตบมือประภาสด้วย จากที่เราทดลองนะคะเราเห็นอย่างไร
ถ้า หลอดใหญ่จะจะมีเกลือ
หลอดใหญ่มี
มีเกลือ
มีเกลืออยู่นะคะนักเรียนหลอดทดลองขนาดใหญ่มีเกลืออยู่หลอดทดลองขนาดกลางมีอะไรอยู่
มีน้ำน้ำเปล่าครับ
มีน้ำเปล่าชิมแล้วเป็นไง
จืดครับ
จืดนะคะอันนี้ก็เป็นการแยก น้ำออกจากน้ำเกลือสำเร็จนะ
เกลือ
เอาต่อมือให้เพื่อนเราด้วยนะคะ